บุรีรัมย์ เมืองปราสาทหิน ถิ่นภูเขาไฟ ผ้าไหมสวย รวยวัฒนธรรม เลิศล้ำเมืองกีฬา บุรีรัมย์ ดินแดนแห่งความมหัศจรรย์ ศูนย์รวมวัฒนธรรมอีสานใต้ หลากหลายด้วยสถาปัตยกรรมของโบราณอันทรงคุณค่า มากด้วยสถานที่สำคัญ ดินแดนแห่งนี้เต็มไปด้วยมนต์เสน่ห์ ในทุกครั้งที่ได้มาเยือน เป็นหนึ่งในสิบสองเมืองต้องห้ามพลาด บุรีรัมย์เป็นจังหวัดหนึ่งในภาคอีสานตอนล่าง มีการพัฒนาและเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจ เพื่อขับเคลื่อนจังหวัดบุรีรัมย์สู่มหานครแห่งความสุข เทศบาลเมืองบุรีรัมย์ได้รับการจัดตั้งขึ้นตามพระราชกฤษฎีกาจัดตั้งเทศบาลเมืองบุรีรัมย์ จังหวัดบุรีรัมย์ พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า ซึ่งได้ตราขึ้นไว้ณวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า ในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว อานันทมหิดล รัชกาลที่ แปด ซึ่งมีพันเอกพหลพลพยุหเสนา เป็นนายกรัฐมนตรี โดยได้ประกาศในราชกิจจานุเบกษา เล่ม ห้าสิบสาม ตอนที่ หกสิบสอง วันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า ต่อมาเมื่อท้องถิ่นเจริญขึ้น มีชุมชนอยู่หนาแน่นทั้งในเขตและนอกเขตเทศบาลที่ต่อเนื่องกัน สมควรปรับปรุงเขตเทศบาลเสียใหม่ เพื่อขยายเขตให้เทศบาลได้ปกครองและทำนุบำรุงท้องถิ่น จึงได้ตราพระราชกฤษฎีกาเปลี่ยนแปลงเขตเทศบาลเมืองบุรีรัมย์ ลงวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยสี่ ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดช รัชกาลที่ เก้า มีจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์เป็นนายกรัฐมนตรี ประกาศในราชกิจจานุเบกษา เล่ม เจ็ดสิบแปด ตอนที่ สี่สิบ วันที่ เก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสี่ มีพื้นที่รวม หก ตารางกิโลเมตร มีพื้นที่การปกครองจำนวน สิบแปด ชุมชน มีโรงเรียนในเขตพื้นที่จำนวน สาม แห่ง ได้แก่ โรงเรียนเทศบาลหนึ่ง บุรีราชดรุณวิทยา โรงเรียนเทศบาลสอง อีสานธีรวิทยาคาร และโรงเรียนเทศบาลสาม มีประชากรรวมทั้งสิ้น สองหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด คน แยกเป็นชาย หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบสอง คน หญิง หนึ่ หมื่นสองพันหกร้อยสี่สิบเก้า คน ภายใต้การบริหารงานเทศบาลเมืองบุรีรัมย์นำโดยนายสกลไกรรณภูมิ นายกเทศมนตรีเมืองบุรีรัมย์ ซึ่งมีวิสัยทัศน์ที่ว่า บุรีรัมย์เมืองแห่งความร่มรื่น ประชาชนอยู่ดี มีความสุข และมีทีมบริหารประกอบด้วย นายเจษฎากรเขียนนินสิริ รองนายกเทศมนตรีเมืองบุรีรัมย์ นายสมศักดิ์ธีระวิวัฒนกิจ รองนายกเทศมนตรีเมืองบุรีรัมย์ นายณัฐ คงทนายรุ่งโรจน์ รองนายกเทศมนตรีเมืองบุรีรัมย์ นายศักดิ์ไพศาลสุทธิ เลขานุการนายกเทศมนตรีเมืองบุรีรัมย์ นายสมเกียรติพลรำ เลขานุการนายกเทศมนตรีเมืองบุรีรัมย์ และนายสุรศักดิ์คราวจันทึก ที่ปรึกษานายกเทศมนตรีเมืองบุรีรัมย์ เทศบาลเมืองบุรีรัมย์มีสมาชิกสภาเทศบาลจำนวน สิบแปด คน มีพนักงาน ลูกจ้างประจำ พนักงานจ้าง และพนักงานครู รวมทั้งสิ้น ห้าร้อยสิบ คน มีนายคมกฤษสายชมพู ดำรงตำแหน่งปลัดเทศบาล นายปรีชาพิพัฒน์พานุกูล รองปลัดเทศบาล นายถนอมสุขตาม รองปลัดเทศบาล เทศบาลเมืองบุรีรัมย์มีส่วนราชการดังนี้ สำนักปลัด กองช่าง กองคลัง กองยุทธศาสตร์และงบประมาณ กองการศึกษา กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม กองช่างสุขาภิบาล กองการเจ้าหน้าที่ กองสวัสดิการสังคม ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา เทศบาลเมืองบุรีรัมย์ได้ให้ความสำคัญและเน้นการบริการประชาชน โดยได้กำหนดนโยบายการบริหารไว้ หก ด้านดังนี้ นโยบายการปรับปรุงและฟื้นฟูสิ่งแวดล้อม ปรับปรุงคลองละลม จัดระบบหมุนเวียนน้ำให้เกิดขึ้นในคลองละลม ปรับปรุงสวนสาธารณะและพื้นที่สีเขียว เป็นสถานที่พักผ่อน ออกกำลังกาย นโยบายการพัฒนาสังคมและคุณภาพชีวิต เพื่อยกระดับให้ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดี ทั้งด้านสาธารณสุข สวัสดิการสังคม ความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน พัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุ ผู้พิการ ผู้ด้อยโอกาสในชุมชน นโยบายการศึกษา ศาสนา ประเพณี วัฒนธรรม กีฬา นันทนาการและการท่องเที่ยว พัฒนาสถานศึกษาและศูนย์เด็กเล็กในสังกัดให้มีคุณภาพได้มาตรฐาน พัฒนาหลักสูตรสู่ความเป็นเลิศให้แก่โรงเรียนในสังกัดเทศบาลเมืองบุรีรัมย์อย่างเป็นรูปธรรม ส่งเสริมให้เป็นเมืองกีฬา สอดคล้องกับยุทธศาสตร์จังหวัดและประเทศ ส่งเสริมเด็กและเยาวชนใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยีสารสนเทศอย่างสร้างสรรค์และชาญฉลาด ส่งเสริมอนุรักษ์ประเพณีวัฒนธรรมและการศึกษาของชุมชน โดยให้ความสำคัญต่อการจัดงานประเพณีประจำชาติและท้องถิ่น นโยบายการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน ปรับปรุงพัฒนาภูมิทัศน์เมือง เพื่อรองรับการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมกีฬา พัฒนาโครงสร้างพื้นฐานต่างๆ เช่น ถนน ระบบการระบายน้ำ ไฟฟ้าส่องสว่าง ให้เพียงพอและได้มาตรฐาน ศึกษาแนวทางการนำสายไฟฟ้าลงใต้ดิน โดยการมีส่วนร่วมของประชาชนอย่างเป็นรูปธรรม นโยบายการเสริมสร้างการมีส่วนร่วมของชุมชน ส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชนในการเข้าร่วมกิจกรรมการพัฒนาของเทศบาล และเปิดรับฟังความคิดเห็นของประชาชน และภาคีทุกภาคส่วน นโยบายการบริหารจัดการที่ดี พัฒนาและจัดสรรงบประมาณอย่างเหมาะสม เพื่อพัฒนาและบริการในทุกๆด้านอย่างต่อเนื่อง อาทิ การบริการด้านทะเบียนราษฎร์และบัตรประชาชนเชิงรุกสู่ชุมชน ปรับปรุงฐานข้อมูลด้านต่างๆ ให้เป็นปัจจุบัน และมีประสิทธิภาพสูงสุดต่อการให้บริการประชาชน ด้วยความมุ่งมั่น ความวิริยะอุตสาหะของผู้บริหาร พนักงาน และลูกจ้างทุกคน ทำให้ผลการปฏิบัติงานของเทศบาลเมืองบุรีรัมย์บรรลุเกณฑ์เป้าหมาย และได้รับรางวัล
สวัสดีครับ ก่อนอื่นต้องขอขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องชาวเทศบาลเมืองบุรีรัมย์ทุกคนที่ได้ให้ความไว้วางใจกับผม ได้เข้ามาบริหารงานในเทศบาลเมืองบุรีรัมย์ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นมาจนถึงปัจจุบัน ซึ่งสิ่งเหล่านี้ถือว่าเป็นความไว้วางใจจากพ่อแม่พี่น้อง ซึ่งกับผมเองและทีมงานได้ทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา การบริหารงานของคณะผู้บริหารเทศบาลเมืองบุรีรัมย์ โดยมีเป้าหมายให้เทศบาลเมืองบุรีรัมย์เป็นเมืองแห่งความสุข มีสภาพแวดล้อมที่สะอาดและปลอดภัย มีคุณภาพชีวิต มีการศึกษาที่ได้รับมาตรฐาน การรักษาประเพณีวัฒนธรรมท้องถิ่นอันดีงาม เป็นเมืองท่องเที่ยวและกีฬา โดยอาศัยการมีส่วนร่วมความเข้มแข็งของชุมชน การประสานงานความร่วมมือของทุกภาคส่วน เพื่อวางกรอบในการพัฒนาความสอดคล้องกับปัจจุบันไปสู่อนาคต ภายใต้ระเบียบกฎหมายและงบประมาณ กับผมและคณะผู้บริหารเทศบาลเมืองบุรีรัมย์ทุกคนพร้อมที่จะมุ่งมั่นและพัฒนาเทศบาลเมืองบุรีรัมย์ตามแนวทางที่ได้รับอาสารับใช้พี่น้องประชาชนด้วยจิตที่บริสุทธิ์ อะไรที่ได้ประโยชน์ต่อพวกเราทุกคน ชาวเทศบาลเมืองบุรีรัมย์เราต้องทำให้ด่วนที่สุดเพื่อความสุขของพี่น้องประชาชนกราบขอบพระคุณครับ
งานทุกงานประสบผลสำเร็จได้เกิดจากพลังแห่งความมุ่งมั่นความเอาใจใส่ของผู้บริหารเจ้าหน้าที่และพนักงานทุกคนรวมถึงการได้รับความร่วมมือจากภาคส่วนต่างๆเป็นอย่างดี เทศบาลเมืองบุรีรัมย์ขอขอบพระคุณจากทุกพลังของชุมชนที่ให้การสนับสนุนและส่งเสริมในการดำเนินงานด้วยดีเสมอมา ซึ่งจะเป็นแรงผลักดันและพัฒนาท้องถิ่นให้แข็งแกร่ง ภายใต้การบริหารงานและการปกครองที่เต็มประสิทธิภาพของเทศบาลเมืองบุรีรัมย์ องค์กรที่เชื่อมโยงทุกความต้องการของประชาชนสู่ทุกความสำเร็จเพื่อสร้างรอยยิ้มและคืนความสุขสู่ประชาชนตลอดไป พวกเราชาวเทศบาลเมืองบุรีรัมย์จะยังคงมุ่งมั่นต่อไปเพื่อการพัฒนาให้เป็นเมืองที่น่าอยู่ประชาชนมีความสุขอย่างยั่งยืนและพร้อมที่จะเป็นหนึ่งกลไกของสังคมที่จะร่วมกันขับเคลื่อนไปอีกตราบนานเท่านาน